ครับพบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ครับก็มาที่ข้อมูลท่องเที่ยวและการเดินทางเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ตรงที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะครับที่ pattaya เป็นท่าเรือที่ไปเกาะล้าน ตรงนี้จะอยู่อีกฟากหนึ่ง ตรงนี้มันมีกั้นในตรงที่เขากำลังทำที่จอดรถกำลังก่อสร้างอยู่กั้นไว้นะครับ ตรงนี้จะมีอาหารทะเลสดๆขายนะครับมีปลาหมึกมีปูมีอะไรเงี้ย เอาไว้สำหรับท่องเที่ยวที่ จะเอาไปทานที่ เกาะล้านนะครับ ก็คือใครจะไปพักหรือไปอะไรเงี้ยก็ไปทานได้ครับเอาไปทำกินเอง
แปดสิบเอากี่โลจ๊ะ
เอา นั้นโลนึงครับ ไม่
สองร้อยแปดสิบ
ไม่เอาให้
ทำ เขามีตังค์
ครับแต่ก็อยากให้ลองเช็คดูด้วยว่าที่พักของเราที่เราจะไปจองไว้หรืออะไรเนี่ย เขาอนุญาตให้เราทำอาหารหรือเปล่านะฮะ ลองเช็คข้อมูลตรงนี้ด้วยเพราะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมไม่ไปไหนผมไม่ไม่ไม่เคยทานอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำอ่ะแต่ว่าคนไทยพอไปหลายๆคนเนี่ยไปครอบครัวแบบชอบอยากจะทำอะไรกันเองเนี่ยก็ตรงนี้ต้องเช็คกับทางเจ้าของสถานที่ด้วยอ่ะหรือไม่ก็ไอ้ที่แบบไม่ต้องทำก็จะมีพวกหอยนางรมมีกะทิยอดกระถินขายนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ ซื้อติดตัวไปทานได้ครับผมครับ ที่ท่าเรือ pattaya ไปเกาะล้านครับผม